สถานีวิทยุเสียงอิสลาม คลื่นความรู้สู่ผู้ศรัทธา ติดต่อคณะผู้จัดทำรายการ โทรศัพท์ ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า หนึ่ง ห้า สาม เจ็ด แปด หก ต่อไปนี้เสนอรายการ เรื่องเล่าจากอัลกุรอานโดย อาจารย์มุบาร็อก มะหะหมัดซอและห์
بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ขอความสันติ ความเมตตา ความจำเริญจากพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้โปรดประสบกับพี่น้องผู้ศรัทธาที่กำลังติดตามรับฟังและรับชมรายการเรื่องเล่าจากอัลกุรอานทางสถานีวิทยุเสียงอิสลามทุกท่านนะครับ อัลฮัมดุลิลละห์ครับพี่น้องวันนี้เราได้กลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับใน เอ่อเรื่องเล่านะครับที่อัลกุรอานได้เล่า แล้วก็ได้บอกนะครับได้ยกย่องท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเอาไว้ในพระมหาคัมภีร์อัลกุรอานในหลายๆแง่มุมด้วยกันนะครับ เมื่อตอนที่ผ่านมาผมได้ นำเรียนกับพี่น้องนะครับถึงอายะห์หนึ่งที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวเอาไว้อย่างชัดเจนเวลาแปลเนี่ยนะครับเราก็ต้องแปลอย่างนี้เลยนะครับอ่าไม่แปลเป็นอย่างอื่นไปไม่ได้เลยนะครับในสุเราะห์อาลัมนัชรอฮ์ละกะซอดรอกนะครับในสุเราะห์อันอินชิรอฮ์ที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวเอาไว้ในอายะห์หนึ่งว่าวารอฟาอานาละกะซิกรอกนะครับ ในตอนท้ายๆที่ผ่านมาของตอนที่แล้วนะครับว่าอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวเอาไว้ถึงนบีของท่านว่ามุฮัมมัดเราเนี่ยนะเป็นผู้ที่รอฟะนาละกะซิกรอกะเราได้เอ่อได้ยกท่านเนี่ยนะให้กับท่านให้อะไรซิกรอกให้มีคนได้ได้กล่าวถึงท่าน นะได้กล่าวได้พูดถึงท่านให้ขจรไป นะครับ ท่านกอตาดะเนี่ยได้ตัฟซีรนะครับอายะอัลกุรอานอายะนี้ว่าหมายถึงเอ่อ รอฟะอัลลอฮุซิกรอฮูฟิดดุนยาวัลอาคิเราะห์ว่าหมายถึง การที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นทรงยกย่องให้เกียรติท่านนบีเนี่ยทั้งในดุนยาแล้วก็อาคิเราะห์แล้วก็จะไม่มีข้อเตบเนี่ยคนหนึ่ง คนใดเนี่ยนะครับ ที่เวลาเขาเขากล่าวนะครับ คำมุกอดดิมะห์เวลาเขาขึ้นคุตุบะห์ นะครับเขาพูดคุตุบะห์หรือบทนำมุกอดดิมะห์บทนำในการพูดจาในการสนทนาของเขาเนี่ยสักคนเดียวที่เขาจะกล่าวว่าอัชฮะดูอัลลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์วะฮดะฮูลาชะรีกะละฮ์วะอัชฮะดูอันนะมุฮัมมัดันอับดุฮูวะรอซูลุเห็นไหมครับเราจะได้ยินอย่างนี้นะอันนี้ ที่กอตาดะห์ได้ให้ความเห็นเอาไว้นะครับว่านี่แหละที่อัลลอฮ์บอกว่าอย่างนี้เนี่ยที่อัลลอฮ์บอกว่าอัลลอฮ์จะยกย่องนบีเนี่ยนะให้ขจรไปเนี่ยก็คือไม่มีคอเตบคนหนึ่งคนใดเลยนะแล้วก็ทุกวันศุกร์เลยนะครับพี่น้องถ้าพูดถึงคุตบะห์ธรรมดาถ้าพูดถึงคุตบะห์นิกะห์นะครับก็จะเป็นหน้าเป็นฤดูกาลแต่วันศุกร์เนี่ยทุกวันศุกร์นะครับคอเตบก็จะว่าอัชฮะดุอัลลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์วะอัชฮะดุอันนะมุฮัมมัดันอับดุฮุวะรอซูลุ จะไม่มีคอเตบคนไหนเลยที่กล่าวนะอ่าหรือ เอ่อ กล่าวถึงอัลลอฮ์ปฏิญาณตนปฏิญาณว่าไม่มีพระเจ้าใดนอกจากอัลลอฮ์นอกจากเขาก็จะต้องกล่าวว่าอะไรว่าอัชฮะดูอันนะมุฮัมมัดันอับดุฮุวะรอซูลุ เขาก็ต้องปฏิญาณถึงนบีด้วยว่า ไม่มีนบีมุฮัมมัดนั้นเป็นนบีเป็นรอซูลที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นส่งมา มุฮัมมัดันอับดูเป็นบ่าวของอัลลอฮ์วะรอซูลุฮูและก็ยืนยันขอยืนยันว่านบีมุฮัมมัดนั้นเป็นรอซูลของพระองค์อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานะจะไม่มีคอเตบหรือวาลามุสตัชฮิดุนนะ ผู้ที่กล่าวชะฮาดะห์คนหนึ่งคนใดนะครับเช่นในอาดานเนี่ยอัชฮะดุอัลลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์ ก็จะได้ได้ยินว่าอัชฮะดูอันนะมุฮัมมัดัรรอซูลุลลอฮ์เราก็จะได้ยินแบบนั้นนะมุตชาฮิดก็คือคนที่กล่าวชะฮาดะห์ว่าเวลาอัลลอฮ์กล่าวให้ใครยืนยันในชะฮาดะห์ว่าอัลลอฮ์เป็นเจ้าไม่มีพระเจ้าอื่นใดนอกจากอัลลอฮ์ก็จะไม่มีมนุษย์คนใดที่จะยืนยันแค่เพียงกะลิมอฮ์เดียวแต่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะเอาการยืนยันของนบีการยืนยันที่เรายืนยันว่านบีเป็นนบีของอัลลอฮ์นั้นไปคู่นะครับไปคู่ นะไปคู่กับการยืนยันว่าอัลลอฮ์เป็นเจ้า เห็นไหมครับเพราะฉะนั้นไม่มีบ่าวคนหนึ่งคนใดเหมือนกันที่เวลากล่าวนะครับว่ามายะกูลุลอับดุนะหรือว่าลายะกูลุลอับดุนะลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์อิลลาอัยยะกูละมุฮัมมัดุรรอซูลุลลอฮ์ นะครับอ่าจะบอกว่าไม่มีบ่าวคนหนึ่งคนใดเลยนะที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ทรงกล่าวนะครับว่าอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ทรงกล่าวว่าไม่มีบ่าวคนหนึ่งคนใดที่ ไม่มีพระเจ้าอื่นใดนอกจากอัลลอฮ์นอกเสียจากเขาจะกล่าวว่ามุฮัมมัดุรรอซูลุลลอฮ์นอกจากเขาจะกล่าวว่าแท้ที่จริงแล้วนบีมุฮัมมัดนั้นเป็นรอซูลของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเห็นไหมครับแล้วเวลามุอัซซินอาซานก็เหมือนกันเวลามุอัซซินอาซานอัชฮะดูอัลลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์ก็มุอัซซินก็จะว่าอัชฮะดูอันนะมุฮัมมัดัรรอซูลุลลอฮ์อันนี้นะครับ จะไม่มีคนหนึ่งคนใดนะครับกล่าววะลาซอฮิบุซอลาตินอิลลายะกูลุนะแล้วก็ไม่มีใครที่ ละหมาดคนหนึ่งคนใดที่เขาละหมาดนอกเสียจากเขาจะกล่าวว่าที่เขาจะกล่าวว่าอัชฮะดูอัลลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์วะอันนะมุฮัมมัดันมุฮัมมัดัรรอซูลุลลอฮ์คนที่ในละหมาดก็เหมือนกันเวลากล่าวตะชะฮุดนะครับอัชฮะดูอัลลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์วะอัชฮะดูอันนะมุฮัมมัดัรรอซูลุลลอฮ์เห็นไหมครับด้วยเหตุนี้นะครับท่านฮัสซาน ฮัสซานบินซาบิตนะครับรอฎิยัลลอฮุอันฮุซึ่งเป็นนักกวีเอกของท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ยนะครับ กล่าวเอาไว้นะครับกล่าวเอาไว้แบบไหนกล่าวเอาไว้เป็นบทสรรเสริญรอซูลนะครับ กล่าวบทสรรเสริญรอซูลเอาไว้ในเบสของเขาว่าอะไรดอมมุนอิลาฮิอิสมันนบีอิลาอิสมิบอกว่าดอมมุนอิลาว่าพระเจ้าอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ยเอานามของนบีเนี่ยไปรวมไว้กับนามของอัลลอฮ์ เห็นไหมครับอิซกอลาฟิลคอมซินมุอัดดินีอัชฮัดนะเมื่อ มุอัดดินเนี่ยได้กล่าวทุกๆวันเลยวันละห้าครั้งเนี่ยอัชฮัดก็คือกล่าวอะไรอัชฮะดูอัลลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์อัชฮะดูอันนะมุฮัมมัดัรรอซูลุลลอฮ์นะครับอ่าวะชะวะระวะชักกะละฮูมินอิสมิฮี วะวะชักกะละฮูนะมินอิสมิฮีลิจุจิลบอกว่า และที่สำคัญที่สุดก็คืออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นได้ทรงอะไรแยกนะอ่าสำหรับนามของพระองค์นั้นจากนามของ นามของนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนั้นจากนามของพระองค์ที่ทรงอะไรทรง สูงส่ง ฟาซุลอารชีมะฮมูดุนวะฮาซามุฮัมมัดนะว่าอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นพระองค์เป็นผู้ที่ เป็นอะไรเจ้าของบัลลังก์นะเจ้าของบัลลังก์อันยิ่งใหญ่มะฮมูดุนนะที่ถูกสรรเสริญวะฮาซามุฮัมมัดและมุฮัมมัดนบีของเราก็คือมุฮัมมัดเห็นไหมครับอันนี้ ฮัสซานบินซาบิตที่เป็นนักกวีเอกนะครับของท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก็เอาไปแต่งเอาไว้นะครับไปเรียบเรียงไว้เป็นเบสนะครับถ้าว่าเราอ่านเป็นเบสก็คือดัมมุนอิลาฮิอิสมินนบีอิลาอิสมิอิลกอลาฟิลคอมซิลมุอัดดินิ อิลกอลาฟิลคอมซิลมุอัดดินุอัชฮัดวะชักกะละฮูมินอิสมิฮิลิยุจัลลิฟะซุลอารชิมะฮมูดุนวะฮาซามุฮัมมัดเห็นไหมครับอันนี้ก็เป็นเป็นสิ่งที่ฮัสซานบินซาบิตได้ได้ได้กล่าวเอาไว้นะครับก็คือต้องการที่จะบอกว่าอัลลอฮ์เนี่ยเอานามของนบีเนี่ยไปรวมเอาไว้ทุกๆที่เลยนะครับเวลาใครกล่าวถึงอัลลอฮ์ก็ต้องกล่าวถึงนบีอันนี้แหละคือการที่เป็นมุมมองของกอตาดะที่กอตาท่านกอตาดะนั้นได้มองว่า ที่อัลลอฮ์บอกว่าวะรอฟะอานาละกะซิกรอกก็หมายถึงที่อัลลอฮ์ยกเกียรติของนบีให้กระจรกระจายไปนั้นในอาซานในละหมาดในตะชาฮุดเวลาคนกล่าวอัชฮะดุอัลลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์ก็ต้องกล่าวอัชฮะดุอันนะมุฮัมมัดัรรอซูลุลลอฮ์หลังเอานั้นละหมาดอัชฮะดุอันนะมุฮัมมัดันอับดุฮูวะรอซูลุนะอัชฮะดุอัลลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์วะฮดะฮูลาชะรีกะละวะอัชฮะดุอันนะมุฮัมมัดันอับดุฮูวะรอซูลุในหลังนั้นละหมาดนะครับในตะชาฮุดในอาซานก็จะต้องกล่าวทั้งหมดนะครับอันนี้ชี้ให้เห็นถึง ตำแหน่งหรือว่าฐานะมากานะของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนะครับที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นได้ สรรเสริญท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนะครับอีกประการหนึ่งพี่น้องจะเห็นนะครับดังที่มีอยู่ในซูเราะห์อันนัจม์นะครับ ที่หรือว่าในซูเราะห์อื่นๆก็เช่นเดียวกันนะครับที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงสรรเสริญนบีนะครับทรงทรงกล่าวการันตี ภูมิปัญญาของนบีนะครับที่ว่ามาดอลละซอฮิบุกุมวะมากวานะว่า เพื่อนของเจ้าก็คือนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนั้นไม่พาเจ้าหลงหรอกนะถ้าตามคนเนี้ยรับรองได้ไม่หลงว่ามากวานะหรือสรรเสริญลิ้นของนบีนะการันตีสิ่งที่นบีพูดในซูเราะห์อันนัสเหมือนกันว่ามายันติกูอานินฮาวาว่าสิ่งที่นบีพูดเนี่ยนะไม่ได้พูดแบบอยากจะพูดอะไรก็พูดอ่าพูดแบบอารมณ์ไฟต่ำอยากจะพูดเปล่านะอินฮุวะอิลลาวะฮยูยูฮานอกเสียจากสิ่งที่มุฮัมมัดพูดนั้นจะพูดด้วยกับวะฮีที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นได้พูดหรือสรรเสริญผู้ที่มาร่วมมานั่งให้ความรู้กับนบีมานั่งบอกนั่งสอนเอากุรอานมาให้กับนบีนะครับวะอัสนาอาลายาลีซีฮีวะมุอัลลิมิฮียิบรีนนะครับ อัลลอฮ์ยังสรรเสริญนะผู้ที่มานั่ง เอาความรู้มาเป็นผู้สอนนบีว่าฟะกอละอัลละมะฮูชะดีดุลกุวานะครับว่า พระองค์นั้น อัลลอฮ์ตะอาลานั้นทรงให้อะไรยิบรีนั้นมาสอนมาสอนนบีนั้นก็คือผู้ที่มาสอนชะดีดุลกุวาเป็นผู้ที่มีพละกำลังนะครับหรือว่าอะไรสรรเสริญนบีสายตาของนบีว่ามาซากอนบาซารูว่ามาตอกอนะครับว่าสิ่งที่นบีขึ้นไปนะเวลาขึ้นเอ่อขึ้นอิสรอแล้วก็ขึ้นเมียรอเนี่ยนะครับเวลาขึ้นไปฟ้าชั้นที่เจ็ดเนี่ยอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้นบีเห็นนั่นนะครับมาซากอลบาซารูวามาตอกอนะไม่ต้องกลัวว่าสิ่งที่นบีเห็นมานั้นเป็นสิ่งที่อะไรเห็นมาแบบชัดๆเห็นมาแบบจะๆทั้งหมดเลยนะครับวัสลาวาอัสนาอาลาซอดริฮีและยิ่งไปกว่านั้นอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็ทรงสรรเสริญนบี หัวอกของนบีอีกเหมือนกันอาลัมนัชรอละกะซอดรอกนะครับว่าเราไม่ได้ให้หัวอกเปิดหัวอกของเจ้านั้นให้มีความอะไรมีการอธิบายมีความเข้าใจอย่างกว้างขวางกันนั้นหรือวัสนาอาลาอักลากีฮีนะกุลลิฮาและยิ่งไปกว่านั้นอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาพระองค์ยังทรงสรรเสริญท่านนบีบนพระจริยวัตรอันงดงามของท่านนบีทั้งหมดฟะกอละดังที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวว่าวะอินนะกะละอาลาคุลุกิลอาซีมมุฮัมมัดแท้ที่จริงเจ้านั้นเป็นผู้ที่อยู่บนจรรยามารยาทอันมีเกียรติพี่น้องครับทั้งหมดนี้นะครับเป็นสิ่งหนึ่งที่พระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ทรงกล่าวนะได้ทรงสรรเสริญท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมแล้วก็เล่าเอาไว้ในพระมหาคัมภีร์อัลกุรอานด้วยเหตุนี้นะครับ พอ เอ่อเราเนี่ยนะครับเมื่อเราได้เข้าใจอย่างนี้แล้วเนี่ยนะ เราเข้าใจถึงความสง่างามหรือว่าความมีเกียรติที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ยกย่องท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนะครับพระองค์ยังทรงให้ ให้อะไรพระองค์ยังทรงกล่าวเอาไว้ในพระมหาคัมภีร์อัลกุรอานยิ่งไปกว่านั้นในตอนท้ายๆนะครับของซูเราะห์นูรนะครับในซูเราะห์อันนูรเนี่ยพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวว่า พระองค์อัลลอฮฺตะอาลาได้ทรงกล่าวนะครับว่าลาตัจญะอาลูดูอาอัลรอซูลิกาดูอาอิบะดิกุมบะดอนะครับว่าพวกท่านทั้งหลายอย่าได้เอาการเรียกของนบีเนี่ยนะ ไปเรียก เหมือนกับไปเรียกคนหนึ่งคนใดในกลุ่มพวกสู่เจ้าทั้งหลายนะครับเพราะว่ามีคนเรียกนบีเนี่ยมีลูกชื่อกอเซมคนก็เรียกนบีว่ายาอาบันกอเซมโอ้พ่อเซมอย่างเงี้ยนะครับยาอาบันกอเซมอันนี้เรียกเหมือนกับคนอื่นๆนะครับอันนี้เป็นอายะอัลกุรอานที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ยทรงลงมาทรงประทานมาเป็นการห้ามนะครับ เป็นการห้ามนะ ไม่ให้เราเรียกนบีเราเนี่ยเหมือนกับเรียกมนุษย์ปุถุชนคนธรรมดาพี่น้องครับแต่หากพี่น้องฟังมาตั้งแต่ต้นเนี่ยพี่น้องจะเข้าใจเลยนะครับว่าอัลลอฮ์เรียกนิดะของนบีเนี่ยเป็นนิดะมุตะมายิซก็คือเป็นการเรียกที่ไม่เหมือนเรียกใครนะครับเรียกนบีนูฮ์เรียกยานูฮ์เรียกนบีอิบราฮิมยาอิบราฮิมเรียกนบีซักริยาเรียกยาซักริยานี่เป็นสิ่งที่ผมได้นำเรียนกับพี่น้องมาตั้งแต่ต้นๆแล้วแต่พอเวลาเรียกนบีเราเนี่ยเรียกยาอายุฮันนบียูโอนบีเอ๋ยยาอายุฮัรรอซูลูโอรอซูลเอ๋ยยาอายุฮันมุดดัสซิดยาอายุฮันมุดดัมมินเรียกแบบสร้อยเรียกแบบเรียกแบบอะไรเรียกแบบเอ่อเอ็นดูเรียกแบบน่ารักโอ้ผู้ที่อะไรมุซัมมินนะผู้ที่นอนคุกนอนนอนห่มผ้าอยู่มุดดัสซิดอย่างเงี้ยนะกุมฟาอันซิดนะครับ อันเนี้ยเป็นนิดะแบบแบบอะไรเป็นการเรียกแบบแบบเอ็นดูนบีรักนบีเห็นไหมครับ ในอัลกุรอานได้ให้คำตอบเอาไว้ทั้งหมด แต่ว่า พอเวลา พอเวลาเรียกนบีอื่นก็เรียกธรรมดาธรรมดายิ่งไปกว่านั้นในตอนท้ายของสุเราะห์อันนูรเนี่ยนะครับมีคนเรียกนบีนะมุชริกีนเนี่ยเรียกนบีเรียกยานบีมีลูกชื่อกอเซมก็เรียกยาอาบันกอเซมเรียกพ่อไอเซมนะพ่อไอ้มัดเหมือนกับที่เราเรียกมนุษย์คนอื่นๆเนี่ยนะพ่อพ่อพ่อไอ้มัดพ่อไอ้ฟัดพวกเนี้ยนะครับ อัลกุรอานลงมาในตอนท้ายของสุเราะห์อันนูรว่า ลาตาจาลูยาอายุฮัลลซีนามานูโอบรรดาผู้ศรัทธาทั้งหลายลาตาจาลูดูอาอัรรอซูลิกาดูกาดูอาอิบะดิกุมบะดอบรรดาผู้ศรัทธาทั้งหลายพวกท่านทั้งหลายจะต้องไม่เอาการเรียกนบีของพวกท่านทั้งหลายไม่ต้องเอาการเรียกมนุษย์คนหนึ่งคนใดจากพวกท่านทั้งหลายนั้นเอามาเรียกรอซูลของเราไม่ได้ เห็นไหมครับอัลลอฮ์ห้ามตัวอัลลอฮ์เองเวลาพูดถึงนบีเนี่ยยังพูดแบบที่ผมบอกว่าเรียกนบียาอายุฮันนบียู เรียกนบียาอายุฮัรรอซูลูเรียกรอซูล แล้วมีคนอื่นมาเรียกยาอาบันกอเซมโอพ่อไอเซม อัลลอฮ์ลงอัลกุรอานมาห้ามเลยว่าอะไรอย่าเรียก คนอะไรลาตาจาลูดูอาอัลรอซูลอย่าเอาการเรียกรอซูลเนี่ยมาเหมือนกับเรียกคนหนึ่งคนใดของพวกสูเจ้าทั้งหลายในกลุ่มพวกท่านทั้งหลายเนี่ยเอามาเรียกไม่ได้ห้ามเห็นไหมครับอันนี้เป็นสิ่งหนึ่งที่ ชัดเจนที่สุดแล้วคือถ้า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 พูดกันเนี่ยนะภาษาเราเนี่ยนะนะครับภาษาเราเหมือนกับว่าแม่หัวแก้วหัวแหวนเป็นนบีที่หัวแก้วหัวแหวนถ้าหากว่าเป็นลูกนะนะครับ ลูกของเราอ่ะนะไอคนไหนที่โปรดปรานที่สุดเนี่ยเป็นลูกก็เรียกว่าไงลูกหัวแก้วหัวแหวนเห็นไหมครับใครจะใครจะทำอะไรลงกุรอานมาใครจะว่าอย่างนี้ลงกุรอานมาใครจะด่าลงกุรอานมานะครับลงมากันเอาไว้ทุกอย่างเหมือนกับเป็นหัวแก้วหัวแหวนสุดรักเลยแหละนะเมื่อเราไปพิจารณาที่อัลลอฮ์ได้เล่าอัลลอฮ์ใช้สำนวนต่างๆที่พูดถึงนบีของเราในพระมหาคัมภีร์อัลกุรอานเห็นไหมครับยิ่งไปกว่านั้นใครมาเรียกยาบันกอเซมก็ลงอัลกุรอานมาไม่ได้อย่ามาเรียกนบีมาเรียกรอซูลเหมือนกับเรียกมนุษย์คนอื่นไม่ได้เห็นไหม นั่นสาเหตุมูลเหตุในการประทานอายะนี้เนี่ยเนื่องจากว่ามีพวกมุชริกินไปเรียกนบีเรียกว่ายาอาบันกอเซมโอ้พ่อไอเซมอัลลอฮ์ก็ลงอัลกุรอานมาเลยว่าอย่าเอาการเรียกรอซูลเรียกนบีเนี่ยเหมือนกับไปเรียกมนุษย์คนอื่นๆไม่ได้เด็ดขาดพี่น้องเห็นไหมครับเพราะฉะนั้นนี่คือสิ่งหนึ่งที่อัลกุรอานได้บอกกับเราหรือว่าเป็นสำนวนที่บ่งชี้ที่เราได้รับความรู้จากอัลกุรอานที่อัลลอฮ์นั้นทรงรักและก็ทรงให้เกียรติทรงยกย่องนบีของเรายิ่งไปกว่านั้นนะครับมีอายะอัลกุรอานอีกอายะหนึ่งที่ใช้พวกเรานะครับให้ ถวายสดุดีกับท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมโดยขึ้นต้นที่อัลลอฮ์ก่อนอินนัลลอฮะวะมาลาอิกะตะฮูยุศ็อลลูนะอะลันนบียาอัยยูฮัลลซีนะอามานูศ็อลลูอะลัยฮิวะซัลลิมุตัสลีมาซึ่งอายะห์ที่ขึ้นต้นโดยกับนิดะเนี่ยเรียกยาอัยยูฮัลลซีนะเยอะแยะอายะห์นี้ถ้าหากอัลลอฮ์จะบอกว่ายาอัยยูฮัลลซีนะอามานูศ็อลลูอะลัยฮิวะซัลลิมุตัสลีมาได้ไหมได้แต่อัลลอฮ์ไม่ใช่อัลลอฮ์ไม่บอกโอ้บรรดาผู้ศรัทธาทั้งหลายพวกท่านทั้งหลายจงศอลาวาตให้กับนบีแบบศอลาวาตแบบจริงๆอัลลอฮ์ไม่พูดอย่างนี้อัลลอฮ์ ย้อนไปขึ้นต้นว่าอินนัลลอฮะแท้จริงอัลลอฮ์นะ ว่ามาลาอิกะตะฮูและมาลาอิกัตของอัลลอฮ์ด้วยนะยูซอลลูนาอัลันนบีศอลาวาตให้กับนบีนะและหลังจากนั้นเพิ่งจะบอกว่ายาอายุฮัลลซีนาอามานูเพราะฉะนั้นพวกท่านทั้งหลายผู้ศรัทธาต้องศอลาวาตให้กับนบีด้วยแล้วศอลาวาตแบบจริงๆด้วยไม่ใช่มานั่งเล่นกันเห็นไหมครับตรงนี้เป็นสิ่งหนึ่งที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ให้เกียรตินบีในเรื่องของการศอลาวาตอิบาดะห์อื่นอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงใช้นะครับใช้ให้มนุษย์ทำแต่อัลลอฮ์ไม่เคยทำอัลลอฮ์ไม่ต้องทำแต่เวลาศอลาวาตนบีเป็นไงขึ้นต้นที่อัลลอฮ์ว่าอัลลอฮ์ศอลาวาตเห็นไหมครับพี่น้องครับ นี่คือสิ่งหนึ่งที่นำเรียนกับพี่น้องนะถึงฐานะต่างๆของ ความโปรดปรานที่อัลลอฮ์ทรงมีต่อนบีนะครับ อัลกุรอานจะเล่าอะไรถึงนบีอีกพี่น้องคงต้องติดตามในตอนต่อไปวันนี้รายการเรื่องเล่าจากอัลกุรอานก็คงต้องยุติเอาไว้ ด้วยกับเวลาเพียงแค่นี้นะครับวะศ็อลลัลลอฮุอะลานบีนามุฮัมมัดวะอะลาอาลีฮิวะซอฮบิฮิวะซัลลัมวัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
ที่จบไปแล้วเป็นอาจารย์ มุบาร็อก มะหะหมัดซอและห์ ผลิตรายการโดย สถานีวิทยุเสียงอิสลาม คลื่นความรู้สู่ผู้ศรัทธา สื่อบริการสาธารณะ สื่อที่ไม่มีโฆษณา